้เราก็จะมาเจอในส่วนของพี่ค้าอุ้ยคนอุ้ยคนเดียวเหรอคืออะไรอ่ะโอ้ยเจ็บนี่ดูดูคนดูเจอมาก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 อืม ขอ,องกินของทอดของต้มของเหลวนีนน่น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย เราจะเรียกรถกลับบ้านแล้วนะจ๊ะรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวแล้วๆ bican <coughs> <coughs> โอมบุกรถกับที่พักแล้วนะจ๊ะอัลลหลบ้านดาวมาหน้าบอง bắt cánh bắt năm bắt phèn bắt nôm bắt nôm lan thành nhau bọn anh bọn anh à, à kia có đương đương mày ó này khơi 44 16ត្រូវ44 16អូខេអូយនេះបាត់ផ្លូវតាំងពីកាលបង